นี่ก็เป็นแม่น้ำโขงเนาะ ดีวเขาสิไปลอกนี้เนาะคืนนี้ไปละกันขึนเขานี่ไปนิดหนึ่งนะนี้เดี๋วจะจับนิ้วประกันลอกกันบ้านกวนี้พกนี้ก็ตกอไปสังสอกันีนี้กจาเด็กออกค้อนลายเนาะ กนะสบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้กะเข้าป่าคือเก่าเนาะกะช่วงนี้กะบม่ได้เข้าป่าเลยเนาะหายหน้าไปดนแล้วเนาะมื้อนี้ก็เลยมีออก,กาบเลยเขาป่าไปล่าตูวฟ้าในก็หมูปลาพวกนี้เนาะ้วการการโรคพวกตูวอุ่นแบบนี้เนาะลองติดตามไปเนาะตุ่นยักเนี่ยช่วงนี้กะ เริ่มมีหลายแล้ววันนี้ก็เลยเหนียวกลับเลยเข้าป่าไปเลาะเนาะลองติดตามขับเจ้าไปเนาะว่าส่วนนี้ก็มีเวียกลายอย่างได้เข้าป่าแล้วเนาะได้ส่งสาเดือนแล้วนี้แล้ววันนี้ก็เลยเหนียวกลับกันเลยไปเนาะแต่วันนี้ก็จะใช้ปืนเก็บตุกเก้าเนาะไปล่าเนาะต้องติดตามไปเนาะว่ามันนี้สิได้สักปลาปเป็นนี้บมเนาะรอยหมูปลานี่ก็เต็มไปหมดเลยเนาะนี่ แต่มันเก่านิดหนึ่งแล้วมันน่าจะบ่มาแล้วเนาะนี่เป็นนี่เป็นหมดเลยหายหน่อไม้พวกนี้กินนะเนาะแต่อันนี้ช้าเก่านิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปซอบบอลี่มันมาไม่ไหมเนาะว่ามื้อนี้คืนนี้เนี่ยเอาสี่ได้ยิงหป้าหรือบ่าบ่ได้เนาะกระโลกนี่กินไหลเลยกระ้หลกนี่นะ นี่เด้อพี่น้องเห็ดอันนี้หากรนะโ b เนาะมากินได้หรือว่าบรายเนาะมีแม่งยังก,กินหลายสเน,นะนี่ ลอาเก่งแดนะ เห็ดเนาะพี่น้องเนาะเห็ดไก่หรือว่าเม็ดนะบัวเม็ดห้องฮากาบัวหูเดียวบรรดาเนาะกินได้เลยว่าปลได้ฮากามาสั่งเนาะเรื่องเห็ดเห็ดนี้ฮากาบัเก่งเนาะปลากล้กินเนาะมีหลายเนาะ yeah